เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้มันมี challenge ใหม่มานะครับผมให้เราลุยเป็นบอสเซงโงคุเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมเพิ่งเห็นนะว่ามีเวลาให้เราเล่นแค่สองวันเองนะครับเราต้องรีบปั่นหน่อยเพราะว่ารู้สึกมันจะแจกเพชรด้วยถ้าจำไม่ผิดนะจะได้เอาเพชรไปเปิดกาชากันต่อครับมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูทีมที่ผมใช้ลุยกันก่อนเลยนะฮะทีมก็หน้าตาแบบใช้แบบนี้เลยนะครับผม แต่เขาเรียกว่าอะไรต้องบอกก่อนว่าบอสไอเซนโงคุเนี่ยมันทะลึ่งอยู่อย่างนึงเว้ยเพื่อนๆนะครับเพื่อนผมแนะนำให้ใช้เป็น Roger แล้วก็หนวดขาวกูเกือบลืมชื่อนะครับผมเลือก Roger ไปความสามารถของบอส คืออะไรครับคือมันมันมีบอสอ่ะมันลงท้ายด้วยสีม่วงเว้ยแต่ อยู่ดีๆมันจะสุ่มเป็นสีเหลืองก็แล้วแต่อารมณ์มัน <laughs> เข้าใจไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนสีเองด้วยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกผมก็ผ่านโคตรชิลเลยผ่านโคตรง่ายเลยสักพักเจอมันเปลี่ยนสีเอ้าเออแดกครับผมมาเดี๋ยวนี้จะให้ดู step นะทั้งสองสีเลยเวลาสู้กับบอสสู้แบบไหนนะครับผมเรือก็ใช้เป็นเรืออันนี้แหละ Going Merry แหละดีสุดแล้วทั้งเกมกูว่าแม่งทำให้เรากดติด perfect ได้ง่ายมือใหม่อ่ะที่เพิ่งเล่นเกมเนี้ยเรือนี้ไปทำซะ มันจะทำให้คุณกดติด perfect ได้ง่ายแล้วก็มันช่วยได้เยอะขนาดผมเนี่ยเล่นมานานกูยังกดไม่โดนเลย perfect เนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ นะครับบอกเลยเรือสำคัญมากเอาเรือนี้แหละไม่ต้องไปหาเรือไหนแล้วพี่พี่เรือไหนดีครับเรือนี้แหละ <laughs> เรือ Going Merry นี่แหละ นะมันช่วยเราเยอะนะเรือ Going Merry อ่ะมันช่วยผมมาหลายรอบแล้ว แม่งมันช่วยเรากด perfect ได้ง่ายเอาเนี่ยพูดไม่ทันคำเลยไหม พูดไม่ทันขาดคำเลยไหม อี อืม อืม ตีไปชิวๆเลยครับด่านนี้ถ้าเกิดใครตัวเหมือนผมนะใครตัวเหมือนอย่างนี้นะตีไปชิวๆเลยครับด่านนี้ ไม่มีอะไรเลยครับตีไปชิวๆเลย โดนล็อกโซ่ปล่อยมันครับปล่อยมันมันล็อกได้แค่เท่านี้แหละยอมตีธรรมดาไปก่อน นะครับผมอ่ายอมโดนต่อยไป ไม่มีอะไรครับผมไปกดทางด้าน Roger หนวดขาว buff แล้วก็ตีสดเลยฮะ อืม เรียบร้อยนะฮะ กราฟครับ กราฟใบกัปตันแล้วก็ลดพลัง buff debuff ลดพลังโจมตีอีกใช้ทางด้านของแรลลี่กับมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมลืมตลอดเลย ล้างออกไปแล้วก็ buff ลูกแก้วกด skill Roger ลงมาครับ อ่า โอเคแล้วก็หมุนทางด้านของหนวดขาวกับ Roger มาอีกรอบนึง โอเคประมาณนี้แล้วก็ลุมตีไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับตรงนี้ เอาละครับบอสครับมาแล้วครับ บอส debuff ช็อตใส่เรานะครับผม buff attack ให้เราอีก หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ เอาเอาเข้าไป โอเคโซโลออกมาเป็น sup buff สีชนะทางนี่ครับ step ของผม คุณจะเห็นว่าเวลาผมเล่น Roger ผมไม่จะมี combo อยู่ไม่กี่อย่างหรอกโซโลคือ support ที่ดีของสายดาบและสายหน้ากาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีสายหน้ากากด้วย เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครตัวฟรีด้วย skill ดี support ดี แล้วทำไมเพื่อนๆไม่ไปฟาร์มกันล่ะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะเออเห็นไหมอันนี้เจอสีม่วงนะ เดี๋ยวผมมีสีเหลืองให้ดูด้วย แต่สีม่วง step ก็ไม่มีอะไรเลยครับง่ายๆครับ อันดับแรกกด skill ของทางด้าน อ่าโอเด้งลืมชื่อนะ อ่าโอเค skill ทางด้าน Roger จัดไป กด skill ทางด้านของแชงแล้วก็บาร์กี้เด็ก ล้างช็อตออกไปนะครับผมหมุนนะครับหมุนออกมาให้หนวดขาวมาเพราะหนวดขาวอ่ะมันสีเหลือง มันจะได้ชนะทางกดท่าไม่ตายนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ damage ที่ทำได้ก็จะล่อไปเป็นไงเป็นแสนเป็นล้านไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็ตรงนี้ก็มีอะไรแล้วตีเลยแต่แต่แต่ต้องระวังนะครับมันจะมี buff ในส่วนของทำให้เราตีได้แค่ห้า turn เท่านั้นเราต้องเลือกตัวละครนะครับในการที่จะออกไปตีนะครับก็เลือกกันเลยอย่างเช่นมันสีมันสีอะไรอ่ะมันสีม่วงใช่ไหมเราก็ดูว่าทีมเรามีสีเหลืองตัวไหนบ้างนะครับอย่างผมเนี่ยดูเลยมีแรลลี่มี Roger มีหนวดขาวพยายามปิดด้วยหนวดขาวแล้วก็ไล่ step ไปเลยครับดูนะครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหนวดขาวเลยมันตายก่อนแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงหนวดขาวเลยเพื่อนมันเดสมอลเล่ไปก่อนแล้วนะฮะผม Roger แม่งแรงโคตรๆคือถ้ามันเป็นสีม่วงอ่ะมันไม่เท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวให้ดูเวลาเจอบอสที่เซงคุเป็นสีเหลืองอ่ะเป็นยังไงผมจุกมาแล้วเว้ยผมโดนผมมอบเลยผมบอกเลย <laughs> step นี้ใช้ไม่ได้นะถ้าเกิดบอสเป็นสีเหลืองอะ step นี้ใช้ไม่ได้นะเพราะว่า Roger จะตีไม่เข้าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าถ้าบอสเป็นสีเหลืองแล้วจะต้องใช้ step แบบไหนครับไป เอาละครับผมมาดูในกรณีที่บอสเซงโงคุเป็นสีเหลืองกันบ้างนะครับว่าเราจะต้องใช้ step แบบไหนนะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมี trick นิดหนึ่งนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ mechanic ของไอ้ Roger กับหนวดขาวเหมือนกันนะเดี๋ยวทำตามผมไปได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือด่านเนี้ยไอ้บอสเซงโงคุมันจะ buff attack ให้เราซึ่งเราไม่ต้องการ buff attack มัน buff attack ให้เราเนี่ยครับแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ skill ท่าไม้ตายของ Roger เพื่อที่จะบวก damage ตรงนี้ให้มันมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง เพื่อที่ damage มันจะได้พอมาดูกันนะกด skill ทางด้านของโอเด้งไปก่อนนะครับ นะแล้วกดท่าไม้ตายของ Roger แล้วก็ท่าไม้ตายของแชงค์แล้วก็บาร์กี้ตั้งช็อตออกไปนะครับผม เห็นไหม แล้วก็กดท่าไม้ตายของ Roger ต่อเลยไม่ต้องไม่ต้องกดสลับตัวนะไม่ต้องกดสลับตัวเราต้องการสีม่วงของทางด้าน Roger นี่แหละแล้วเห็นไหมมันจะมีรูปบวก ตรง buff attack นะก็คือตรงเนี้ย buff attack ของเราอ่ะได้รับทำการบวกเพิ่มไปแล้วนี่คือ trick นะครับง่ายๆนะครับที่เราจะต้องใช้ในการผ่านตรงนี้นะถ้าเกิดเจอกับบอสสีเหลืองนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับรวบรวมสมาธินะครับตีกดได้แค่ห้าตัวเหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามเลือกตัวที่เป็นสีม่วงเอาไปตีมันแล้วกันนะครับห้าตัวเท่านั้นเนาะก็ลองลองเลือกเลือกดูแหละมันก็ไม่ยากหรอกโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะถ้าเจอเป็นสีเหลือง step คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับนะ step นี้เลยอย่าไปกดสลับตัว อ่า Roger แล้วก็หนวดขาวเด็ดขาดมันผมรู้สึกผมเคยไปกดรอบหนึ่งเว้ยแม่งไป buff ลูกแก้ว damage มันไม่พอ เพราะว่าหนวดขาวกับ Roger มันเป็นสีเหลืองไงพอกดเป็นหนวดขาวปุ๊บแม่งเสือกเป็นสีเหลือง damage ไม่พอเลยเพราะเราต้องการ damage สุดท้ายของ Roger นะเพราะว่า Roger เป็นสีม่วงยังไงล่ะ <laughs> เออเอาผมอึ้งเหมือนกันนะ นะครับผมเนาะก็ หลักๆประมาณนี้นะครับผมถามว่ายากไหม เอาจริงๆแม่งแม่งยากอยู่นะเว้ยถ้าเกิดคนที่แบบไม่มีตัวละครล่ะเออสมมติคนที่มันดวงแตกจริงๆเปิดกาชาไม่ได้ตัวใหม่อย่างเช่นอ่าแรลลี่แล้วก็มือขวาเอ้ยมือซ้ายของ Roger แล้วก็ทางด้านของแชงกับบาร์กี้ผมมองว่าแม่งยากเหมือนกันด้วยเออเขากูก็ใจแล้วทำไมมันถึงเป็นสิบดาวอ่ะแม่งแม่งยากเหมือนกันนะทำไปเล่นไปโอเคนะครับนี่คือวิธีการผ่าน challenge ใช่ challenge ป่ะผมลูกบอสมันทางด้านเซนโงคุนะครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้สีม่วงกับสีเหลืองก็จัดทีมไปก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม